สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้ ผม ได้สั่งของนะครับ มาจากร้านมีดะขายดะนะครับ ก็จะเป็น นิปเปิลนะครับ นิปเปิลให้น้ำไก่อัตโนมัติสีแดงนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แกะนะครับ แกะกล่องแล้วก็มารีวิวที่ให้น้ำอัตโนมัติ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่า ไอ้ นิปเปิลที่ผมสั่งมาเนี่ยลักษณะมันเป็นยังไง แล้วก็วิธีการใช้มันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับเป็นของที่มาส่งมาจากร้านมีดะขายดะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะกล่องกันดูว่า ข้างในจะเป็นยังไงกันนะครับ เปิดดูแล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ภายในจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็ เป็นที่ใส่น้ำนะครับ อัตโนมัติความกว้างเท่าไหร่ความกว้าง6เซน ลึกประมาณ4เซน ส่วนรูตัวนี้ก็ประมาณ9มิลนะครับประมาณ9มิลนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะ เวลา ตัวนี้จะเป็นที่ปรับนะครับที่ปรับอัตรา ความแรงของน้ำนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ท่อใส่น้ำนะครับที่ใส่สายยางนะครับซ้ายขวานะครับ เวลาใส่สายยางเสร็จนะครับเราก็จะต่อกันเป็นชุดเป็นชุดเป็นแถวไปนะครับ ใส่กรงละ1อันนะครับ น้ำก็จะไหลมาจากตรงนี่ครับ ตรงกลวยตรงนี้นะครับ จากสายยางไหลมาตรงกลวยนะครับผ่านตัวปรับระดับนะครับ พอไหลลงมาปุ๊บ น้ำเต็มในระดับที่เราปรับตรงจุก นะครับพอน้ำเต็มปุ๊บเขาก็จะหยุดนะครับ แต่พอเวลาไก่กินน้ำนะครับไก่กินน้ำเสร็จนะครับ น้ำมันเหลือน้อยตัวนี้มันก็เด้งขึ้นมานะครับน้ำมันก็เติมอัตโนมัตินะครับ ก็ตัวนี้ก็จะ save เขาเรียกว่า save เวลานะครับในการดูแลการจัดการฟาร์มนะครับ ไปได้เยอะเลยนะครับ ส่วนในถุงนี้คืออะไร ในถุงนี้จะเป็นตัว ล็อกนะครับ เป็นตัวล็อกครับ เป็นตัวล็อกด้านหลังนะครับ เอาไว้ใส่กับซี่กรงนะครับหรือว่าล็อกกับติดกับกรงไก่นะครับ ล็อกเสร็จก็เอาตัวนี้เข้าเสียบนะครับ ยึดให้มันแน่นนะครับ นี่เลยครับ ชุดนี้ผมสั่งมา100ตัวนะครับ ในราคาตัวละ9บาทนะครับซึ่งถูกที่สุดเลยนะครับเท่าที่ผมศึกษามาในเฟซแล้วก็ ใน Lazada ใน Shopee นะครับ ก็ตัวละ9บาทนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนิปเปิลให้น้ำอัตโนมัตินะครับ สะดวกสบายในการดูแลจัดการฟาร์มก็ติดต่อไปได้ที่ร้านมีดะขายดะนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งโปรไฟล์ที่เป็นแฟนเพจไว้ให้ด้านข้างนี้เลยนะครับ ก็ ส่วนเทปนี้ต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ